โอ้ย ตาบอด
สายเอ้ย บ่ได้เบิ่งไว้บ่นี่นะ โทรศัพท์นี่
ได้โซนไปเลย
ยูทูบเบอร์มือใหม่
โอ้ย ค่ำแล้วยังแดดพี่น้องเอ้ย สวัสดีอีกรอบพี่น้อง จักหน่อยสิเดินทางกลับ อ้าว ตายแล้วเป็ดนางนั่น
สังหารบ่ รอบสังหารบ่
บ่ได้อยากกินใด มันน้อยโพด บ่ได้อยากกินใด เออ เออ เฮ้ย มันบ่ได้มีขนปีกขนหยังก็บ่ได้มี ตึกแหก่อนพี่น้อง จังสิมื้ออะ ตึกเอาปลานางอาจเมือปิ้งก่อน ได้ของกำนันเมือก่อนพี่น้อง มา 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 ตึกแหเอาปลามาปิ้งยามมื้อแลง อีน้อยดังยังไฟนะ สิได้จักโตบุพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ฉันบ่อยากเป็นผู้ยาขี้แท้บ่
วังกี้นี่เด็กน้อยตึกพี่น้องได้หลายโตอยู่ ได้ทั้งปลาดุก ปลาขาว ปลาปาก ปลาหยังพี่น้อง ปลาบู่ ปลาบู่หลายหลาย แต่มันตัวน้อยพี่น้อง สลามหลายพี่น้อง ถ้ามันบ่มีสลามนะ เฮาสิได้ปลาหลาย เพราะว่าปลามันอยู่ในพี่น้อง <laughs> ปลามันอยู่ในสลาม เพราะว่าหม่องนี้มันเลิกพี่น้อง เฮาก็เลยบ่ได้ไปรื้อสลามขึ้น เพราะว่าบ่ฮู้เด้พี่น้อง พ่ออาติเป็นคนเอาลงสลาม นางว่า นางบ่ฮู้ว่าหม่องใดแน่ มันมีสลามหลายพี่น้อง ก็เลยบ่กล้าตึกไปมั่วซั่วพี่น้อง
กูสิไปเลียก้นกับไปน้ำก้นอยู่นะ
เออ มันมาเจ้ากินขี้เจ้าอุ้มเลยเด้อ
แม่เสี่ยว แม่เสี่ยวจะอย่าให้มันไป
อีผู้อันนั้นก็ยังจะขี้จะเหี่ยวอยู่
บ่ได้ตึก บ่ได้ลงจักเทื่อ โอ้ย สิได้อยู่บ่ 2 บาทยังบ่ได้จักโต ถ้าข่อยตึกนั้นได้โลดนะ ปลาบู่ มันขี้บ่ บ่ได้จักโต อย่าให้หลานไปเด้อ บาทที่สามพี่น้อง สิได้บ่บาทที่สาม โอ้ย มันตึกจ่อโพด ดินน่ะก็ดำดำดินน่ะ ปลามันลงกลางแล้วเมื่อกี้นี้ บักนุ่นกับบักวินมันอินกวนน่ะเด้ ขอบมัน
บ่ได้กินเฮ้ย ยอม
คือสิว่าจังซั่น
ตุ่มระดับ ที่อยู่กับแม่น้ำหมู
โอ้ย <laughs> เจ้าสิเอิ้นหลานไปเด้อ <laughs> พุ้นนะ คันถ้าเพิ่นสิไปตึกอยู่ฝั่ง จักเพิ่นสิย่างอ้อมไปเพื่ออิหยัง ไปผู้ก็จบแหละ โอ้ย ปูน ปูน มาเบิ่งกันพี่น้อง ระหว่างนางตึกกับลิจี้ตึก ผู้ใดสิหมานพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ ถืกอยู่แม่เสี่ยว
สวัสดีพี่น้อง
จ้า
สวัสดีจ้า เดี๋ยวเด้อหอยเด้อหอย กล่องนี้เก็บเอา ชิมได้นี่
ได้ทั้งหอย ได้ทั้งปลา
สิห่าวบางหอยนี่ ปลาก็น้อยเนาะ ไปแบ่งเอา
ปลามันลงเลิกเบิด
มื้อนั้นก็เอาเท้ามันไปให้เลย
บาทแรกได้สองโต บาทที่สอง มาเบิ่งว่าสิได้บ่พี่น้อง
มึงก็กินอยู่
ให้แม่นางสินการตึกพี่น้อง คนอื่นตึกบ่ได้กิน มันบ่มีปลาตัวใหญ่คือปีที่แล้วแม่นพี่น้อง หรือว่ามันอยู่เลิกบ่
ปล่อยหลาบ่
จาก ปีที่แล้วน่ะหลายหลายปลา น้ำก็ใสกว่านี้ ปีนี้น้ำก็ขุ่น มันต่ำอยู่ โอ้ย ค่ำแล้วยังแดดแท้ๆ ดำเบิดเจ้านะ เอามาย่างกินแลงพี่น้อง ถืกบ่
ตัวน้อยบ่เอาไปยัง
โอ้ย มันตัวน้อยบ่ต้องเอาดอก ปล่อยมัน
ไว้ที่เราให้มันเห็ด
ถามว่าไว้สิทันปลาบ่
ปลาเนี่ยเต้นลงๆ อยู่
ปลามันอยู่เลิก ถ้าบ่ตึกอยู่ลงเลิกนี่บ่ได้กินดอกมื้อนี้นะ มันสิได้แต่ตัวน้อยๆ
ลงมาโฮมในคอนนี่
เอา <laughs> ถืกอยู่แม่เสี่ยว ตัวใหญ่อยู่บ่ โอ้ย ตัวบ่ใหญ่บ่ต้องเอาดอก มาพี่น้อง พาพี่น้องเขามาเบิ่งผัก พาพี่น้องมาเบิ่งสวนก่อนพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งหมากอื้อ หมากอื้อ หมากอื้อ พี่น้องเอ้ย เพิ่งให้หมอเขาฉีดยาให้เมื่อกี้นี่พี่น้อง สองเข็ม โอ้ย ข้อยเกือบอยากสิบ่รอดพี่น้อง คันคอแฮงอีหลี มันคันคอ มันไอพี่น้อง จนเมื่อย งามบ่พี่น้อง หมากอื้อข่อย บ่คิดว่าสิปลูกสิได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้คิดเลย บ่ได้คิดว่าสิได้ส่ำนี้ แต่ว่าตัวนี้บ่ค่อยชัดปานใดพี่น้อง คุ้มนี่มันบ่ค่อยชัด บ่ค่อยชัดเท่าคุ้มนะ ตัวนั้นแฮงงามพี่น้อง โอ้โห งามแฮง เว้าไปก็ไอไปจามไปคันคอยาบๆ อยู่พี่น้อง ได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง นี่ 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 ตัวสำคัญได้นี่ นี่ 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 นี่พี่น้อง นี่ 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 มันมักแท้ๆ ใด มักมากินนี่ ข่อยหาบีบมันพี่น้องนี่ แมงเต่าทองนี่ อะเลียลออีหลีใด แต่ละมื้อข่อยมาหาปืดได้พี่น้อง ปืดหาโตมัน นี่ นี่ตัวหนึ่งพี่น้องฮะ มันจับอยู่นะ เห็นบ่นั่น นั่น เบิ่ง ขุมตัวนั้นแฮงงาม งามแฮง แต่ว่าสิบ้ามื้อหดน้ำพี่น้อง สองมื้อสิหดเทื่อหนึ่ง เพราะว่าหดน้ำสลัด อันนี้ก็ไก่จักมันเข้ามาทางใดได้เบิ่งนี่ มาเขี่ย อันนี้คือของปานี่ปลูกพี่น้อง กืนสาย หมากแตงตัวนี้ก็บ่ค่อยสัด ตัวนั้นงาม จ่องป่องแจงแปงแมงเต่าทองลงพี่น้องเอ้ย ส่วนอันนี้ก็เป็นบวบพี่น้อง หมากบวบ เบิ่งนี่ กำลังแตกหมากบวบ ส่วนซุมนี้ก็คือข่อยหว่านถิ่มไว้ได้อพี่น้อง ข่อยขุดขุมบ่พอพี่น้อง ข่อยก็เลยเอาหว่านถิ่ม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 ไว้ ยินพัดเกิดเชื่อบ่เนี่ย เกิดคักอีหลี อันนี้คือกระเจี๊ยบเด้อพี่น้อง หมากกระเจี๊ยบอันนี้นะ ส่วนอันนี้คือผัก ผักของเฮาเอง นางบงพี่น้อง กำลังสัด พุ้น บัดบงเองอันงามงาม บัดของเอามาแต่แม่เสี่ยวตุ้ยนั่น ถอนถิ่มแล้วพี่น้อง เอาของตัวเองมาลง มันต้องซื้อปุ๋ยมาใส่คือหมู่บอก ปุ๋ยหยังว่าเขาเอิ้น ซื้อมาใส่พี่น้อง เพราะว่าผักบัวก็ถ้าบ่ใส่คือจั่งซั้นแหละพี่น้อง ใบมันสิกูดสีแดงลงผักบัว ตอนมันขึ้นแรกๆ หั้นงามงาม สะออนหมากแตงเจ้าของพี่น้องเอ้ย ขอรถย่านแต่แมงเต่าทองลงพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ กำลังเท้ามือเด้อพี่น้อง กำลังเท้ามือ ใกล้สิได้กินหมากแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย งามคัก งามคัก โอ้ย แมงเต่าทองนี่ แมงอีนี่ มันมักแท้ๆ เนาะ หมากแตงหมากถั่วนี่ ใกล้สิได้กินหมากแล้ว นี่แหละพี่น้อง พอได้แยงแต่ละมื้อ พอได้แยงอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าก็ได้ ส่วนอันนี้คือสิพริก อันนี้พริกหยวกพี่น้อง เอามาจากบ่าวเอื้อ งามอยู่ได้พี่น้อง ติดไว้ไว้เบิ่งแน่ เขียวขึ้น ส่วนนี้ก็สิเป็นคะน้าที่เอามาจากแม่เสี่ยวมาลาพี่น้องกับแม่สวรรค์ หันมาทางนี้ก็จะเป็นถั่ว เสียดาย เสียดายซุมนี้พี่น้อง นี่หลายต้นนั่น งัวมันเข้ามื้อนะ หม่องนี่แหละพี่น้องงามสุด กำลังขึ้นแบบเขียวอุ่มทุ่มเลย งัวเพิ่นมาเฮ็ดซะมื้อนะ ไวอีหลีงัวนั่นกะ สะออนพี่น้อง ตัวเองปลูกผักถั่วงาม <laughs> อย่างอื่นบ่งามกับหมากถั่วหมากแตงงามเนาะพี่น้อง พอได้แยง พอสิได้ยามเช้ามาเก็บหมากไปกินเนาะพี่น้อง มันสิเป็นผักหอมป้อม ผักหอมป้อมก็มันบ่ค่อยสัดพี่น้อง จักสิเอาฝุ่นหยังมาใส่ เพราะเฮาบ่ได้หดปงหดปุ๋ยคือหมู่เด้พี่น้อง เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลย นอกจากน้ำขี้หมู สิพาซุมเจ้าไปเบิ่งต้นมะเขือพี่น้อง มื้อวานนี้นางกะบงอยู่ เบิ่งแน่งามงาม ถ้าแม่นว่าเอาปุ๋ยมาใส่นี่พี่น้อง อุ้ย อันนี้คือผักกาดตีนหมีนะพี่น้อง ผักกาดใหญ่ๆ อันนี้สิเป็นมะเขือเปราะพี่น้อง ยังบงบ่เบิด ยังหลายหลาย จักสิให้ไผมาเอา เอื้อยบัวก็มาเอาเลยได้พี่น้อง บ่าวเอื้อก็เอาละ มะเขือเปราะกับมะเขือขาว บักหลายมัน ส่วนอันนี้สิเป็นมะเขือเครือน้อยพี่น้อง ยังบ่ทันละบง ยังบ่ทันละขุดขุม ยังเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้อยู่พี่น้องเอ้ย เขียวขึ้น อันนี้สิเป็นผักกาดสีม่วง บ่าวเอื้อกับตุ้ยตุ้ยก็เอาพี่น้อง แล้วก็เอื้อยบัวแบ่งกัน แบ่งกันไปบงพี่น้อง ส่วนอันนี้สิเป็นผักกาดใหญ่เด้อพี่น้อง ผักกาดตีนหมีนะ ผักกาดใหญ่ๆนะ ยังบงบ่เบิด ปล่อยให้ไป ปล่อยไว้เก็บกินซะ ส่วนนี้สิเป็นผักชีกับผักหอมป้อมพี่น้อง งามอยู่เห็นว่ากะ ตัวนี้ละงามแฮง งามแฮง กำลังเขียว จะเอะ ราคาก็แฮงลงวำๆ พี่น้อง <laughs> สิได้นำเขาอยู่บ่รอบนี้ ลุ้นราคากันพี่น้อง ฮอดมื้อขายมันสิบ่ขึ้นบ่เนาะพี่น้องเนาะ หมูราคาลงแฮง ถืกแฮงช่วงนี้พี่น้อง หมูน้อยก็ถืกแฮง ยังบ่มีคนซื้อ ประกาศขาย โพสต์ขาย ยังบ่หาคนซื้อ บ่มีพี่น้อง แต่ก่อนน่ะนะ ตัวละ 2,200 2,300 ก็ว่าญาติกันว่าซั่น หมูนั่น อำลาพาจากแล้วพี่น้องเด้อ ขอบคุณเด้อทุกการรับชมพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ไปละพี่น้อง สึกเมื่อยแฮง สิไปล้มหัวกันจักหน่อย สวัสดีครับผม ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ